เนี่ยไม่มีทุกข์แล้ว นั่นน่ะธรรมะมันอยู่ตอนที่ไม่มีทุกข์ ตอนมีทุกข์ก็เป็นธรรมไหมก็ไม่เป็นธรรม ถึงออกได้มันก็ว่าเราเหมือนเราอยู่บ้านเนี่ย เราบอกวุ่นวายมาก มันทุกข์มากถึงมาเข้าวัด มาภาวนาความจริงเนี่ย วัดก็เป็นที่พักใจ แต่การอยู่ที่บ้านเนี่ยความจริงจิตสมาธิที่อาตมาบอกนี่นะ อยู่บ้านก็ได้อยู่วัดก็ได้ ทำงานได้ด้วยเพราะไม่ขี้เกียจ เพราะจิตตรงนั้นจะขยัน มันไม่เห็นแก่ตัวหรอก เลยโยมคิดว่าเข้าวัดแล้ว จะมาภาวนาแบบไม่ต้องเกิดเลยนะ เบื่อแล้วไม่อยากเกิดแล้วอยู่บ้านก็วุ่นวายนะอย่างงี้งั้น ความจริงเราต้องหยุดถ้าเราหยุดได้ตรงไหนก็อยู่ได้ทั้งหมดนะ ถ้างั้นการปฏิบัติธรรมโยมเนี่ย ก็ดูเอากันแล้วกันนะ ถ้าโยมเคยเจอโยมก็วิธีอยากเจอนะ อยากเจอตอนที่เราเจอก่อนที่เรามาภาวนานี่ไม่ความเจอแล้ว ก่อนที่โยมจะมาภาวนานี่โยมเจอตรงนั้นมาก่อนแล้วถึงมาได้ ถ้าโยมไม่เคยเจอตรงนั้นอยู่ๆจะมาไม่ได้หรอกฮะ จะเข้าวัดอโศการามไม่ได้หรอกมันมีตรงนั้นเกิดขึ้นตรงนั้นวับทันทีนะฮะ ท่านั้นเองวิ่งเข้าวัดอโศการามเลยฮะ วัดที่คนมานะมันเจอแล้วบางคนเจอ1 นาที2 นาทีมันเป็นชั่วโมงเลย นะนั่นเนี่ยที่โยมเจอนั้นของจริงถ้าไม่ใช่ของจริงจะเข้าวัดไม่ได้ฮะ นั่นมาตรงนั้นนะพระถ้าพระเจอปุ๊บก็เจอเลยฮะเข้าหมดเลยฮะ นั่นมันเป็นธรรมอ่ะ จิตตรงนั้นมันจะเป็นธรรมทันทีก็เลยมาภาวนาที่วัดมาจากพลังตรงนั้นน่ะ ที่เกิดแวบเดียวนั่นแหละที่เข้ามาได้แล้วถ้าจิตโยมที่เกิดตรงนี้ปุ๊บนะ อยู่ๆถ้าโยมจะเสียสละเลยนะจะบริจาคเงินบริจาคทองอ่ะยังบริจาคไม่ได้หรอ ยังไงก็ไม่ได้ถ้าจิตลงตรงนั้นปั๊บมันจะบริจาคได้ทันทีเลยฮะ มันจะบริจาคทันทีเลยเอ้า100ก็บริจาค100 200ก็บริจาค200 1,000ก็บริจาค 2,000 เมื่อมาจากจิตที่เห็นธรรมนี่แหละ ที่มันบริจาคที่ญาติโยมบริจาคสร้างวัดวาอารามทั้งหมดเนี่ยมันมาจากจุดนี้ทั้งนั้นอ่ะถ้าไม่มีตัวนี้ถามที่คนไม่เคยตรงนี้ จะบริจาคไหมบริจาคไม่ได้โยม โยมจะไปเรียรัยเขายังไงก็ไม่ได้หรอกฮะเพราะเขายังไม่เจอ นี่ตรงธรรมะมันจะเป็นอย่างนี้ ทางนั้นญาติโยมที่เข้าวัดอโศการามได้ต้องเจอแล้วอาตมามั่นใจว่าต้องเจอแต่เจอมากเจอน้อยแต่โยมส่งไว้หรือเปล่าอาจจะไม่ได้ส่งไว้แต่ตัวนั้นน่ะดึงมาแล้ว ดึงเข้ามาวัดเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าไปวัดป่าบ้านตาดหรือไปที่ไหนที่ไหนก็แล้วแต่ก็มาจากพลังจิตที่เคยเจอนี่แหละ มันทำให้เรามีแสวงหาว่าจะให้ มันมากมายให้มันเกิน ให้มันเต็มเติมให้เต็มโยมก็นึกว่า จะเติมให้เต็มอายุวัดอโศการามโยมไปเติมที่บ้านตาด ตอนนี้ไอ้คนอยู่บ้านตาดก็จะมาเติมวัดอโศการามที่แท้โยม <laughs> ไม่ต้องไปเติมที่ไหนเติมที่ใจเจ้าของนี่แหละ เติมที่ใจเจ้าของเลยก็ตัวเจ้าของมันอยู่ที่เจ้าของไม่ได้อยู่ที่วัดบ้านตาด ไม่ได้อยู่วัดอโศการามไม่ใช่อยู่วัดเขาตลา เราเติมของเราอ่ะหยุดตรงนั้นอ่ะถ้าหยุดได้มันจะเติมได้เต็มฮะ ถ้าหยุดได้มันจะเติมเต็มถ้าโยมวิ่งจะเติมไม่ได้ฮะ โยมลองถือแก้ววิ่งอยู่สิใครจะเทน้ำใส่แก้วได้ใส่แก้วได้อะมันวิ่งไปเรื่อยๆมันก็เทไม่ลงหรอก ถ้างั้นต้องหยุดถ้าหยุดได้เติมได้ทันทีเลยนะ วันนี้ก็ อธิบายธรรมะ เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติของญาติโยมก็สมควรแก่เวลา